ค่ะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับแบบฝึกหัด สองจุดเจ็ด ตามสัญญาเนาะวันนี้ ใครที่ทำการบ้านอยู่เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ที่คุณครูสั่งไป ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้สองข้อ อ่าข้อที่หนึ่ง โจทย์ว่าแม่มีน้ำปลาหนึ่งขวด วันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองใช้ไปเศษหนึ่งส่วนห้าขวดแม่เหลือน้ำปลาเท่าใด อ่ะ ก็มีวิธีคิดดังนี้เนาะอันนี้ครูคิด มาคร่าวๆก่อนแล้วเราจะมาอธิบายกันนะคะ ก็ น้ำปลาหนึ่งขวดนะคะ ตัวนี้ ใช้ไป วันแรก เศษหนึ่งส่วนหกขวด ก็ลบใช้ไปก็ลดลงก็ลบออก วันที่สองใช้ไปอีกเศษหนึ่งส่วนห้าขวด แสดงว่าน้ำปลาขวดเดิมนี่แหละแต่ว่า วันแรกอะเราแบ่งขวด เป็นหกส่วน น้ำปลาให้เป็นเป็นหกส่วนแล้วเราใช้ไปหนึ่งส่วน แต่ขวดเดิมแต่ให้เรานึกถึงภาพตอนที่น้ำปลามันยังเต็มขวดอยู่ แต่ในวันที่สองอะ เราแบ่งมันเป็นห้าส่วน แล้วก็ใช้ไปหนึ่งส่วน ถ้านึกถึงตามหลักความจริงแล้วถ้าเรายิ่งแบ่งมาก ค่าของมันก็จะน้อยลง เหมือนกับนึกถึงเวลาที่เราแบ่งเค้ก ก้อนเดียวกันอะปอนด์หนึ่งแต่แบ่งเป็นหกชิ้น กับปอนด์หนึ่งเหมือนกันแล้วเราแบ่งเป็นห้าชิ้นแสดงว่าไอ้ ปอนด์ที่แบ่งหกชิ้นเนี่ยชิ้นมันจะเล็กกว่าแสดงว่าวันที่หนึ่งเราน่าจะใช้ไปน้อยกว่าวันที่สองนะคะถ้า ดูตามหลักของเศษส่วนอ่ะดังนั้นวิธีคิดก็เอาหนึ่ง หนึ่งขวด ลบออกเศษหนึ่งส่วนหกแล้วก็ลบออกเศษหนึ่งส่วนห้าก็หาคอรนอ ของ หก กับห้า ได้สามสิบ ถ้าจากวิธีการหาคอรนอนะคะหรือมันก็จะเหมือนกับการเอาส่วนมาคูณกันนั่นแหละหก ห้า สามสิบดังนั้นเราก็ต้องมาทำทีละตัวให้มันมีส่วนเท่ากับสามสิบทั้งหมดเลยเมื่อกี้หนึ่งที่มันเป็นจำนวนเต็มหนึ่งที่เป็นจำนวนเต็มก็จะมีส่วนเป็นหนึ่งเหมือนกันดังนั้นถ้าเราจะให้ หนึ่งข้างล่างกลายเป็นสามสิบเราก็ต้องเอาสามสิบไปคูณเมื่อ เราคูณตัวล่างด้วยสามสิบเราก็ต้องคูณตัวบนด้วยสามสิบเหมือนกันมันจะได้มีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมนะคะก็เลยกลายเป็นหนึ่งคูณสามสิบแล้วก็ลบด้วย ตัวนี้เศษหนึ่งส่วนหกทำยังไงให้ส่วนหกตัวนี้มันกลายเป็นสามสิบก็คือตัวนี้ หกคูณกับ ห้าได้สามสิบเมื่อเราเอาหกคูณห้าได้สามสิบเราก็ต้องเอาหนึ่งตัวบน ตัวนี้คูณกับห้าด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ไปลบกับนี่เศษส่วนตัวหลัง เราทำยังไงให้ห้ากลายเป็นสามสิบ ห้าคูณกับหกได้สามสิบดังนั้นหนึ่งตัวนี้ก็ต้องคูณด้วยหกด้วยก็กลายเป็นตัวนี้นะคะกลายเป็นตัวนี้กลายเป็นหนึ่งคูณ หก ได้สามสิบเราก็มาทำแต่ละตัวนะคะหนึ่งคูณห้าได้สามสิบลบ เออขอโทษค่ะหนึ่งคูณสามสิบเนาะได้สามสิบแล้วก็หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณหกได้หกก็เอามาลบกัน สามสิบลบห้า ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบหกเหลือ สิบเก้านะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็ได้ เศษสิบเก้าส่วนสามสิบก็มาเป็นวิธีทำข้างล่าง ที่เราจะเขียนอธิบายแต่ละ ตัวนะคะตามแบบของการแสดงวิธีทำก็มีแม่มีน้ำปลาหนึ่งขวดวันแรกใช้ไปเศษหนึ่งส่วนหกขวดวันที่สองใช้ไปเศษหนึ่งส่วนห้าขวด แม่เหลือน้ำปลาก็เอาหนึ่งขวดลบออกเศษหนึ่งส่วนหกลบออกเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับเศษสิบเก้าส่วนสามสิบขวดนะคะดังนั้นแม่เหลือน้ำปลาเศษสิบเก้าส่วนสามสิบขวดอันนี้ก็คือ วิธีคิด ในแบบของข้อที่หนึ่งนะคะ